ครับ
ครับ
แม่ถามต่อเนื่องจากเรื่องที่ลูกพูดถึงการพิจารณาในเรื่องของอารมณ์หลงใช่ไหมลูก
ครับ
เพื่อให้เรารู้เท่าทันในเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมลูก แล้ววันนี้ลูกจะพูดในเรื่องของอารมณ์หลงเนี่ยเที่ยวก่อนเนี่ยลูกพูดในเรื่องอารมณ์หลงในเรื่องของรูปใช่ไหม
ครับ ครับ
รูปลักษณ์นะแล้ววันนี้ลูกจะพูดในเรื่องอารมณ์อารมณ์หลงในเรื่องของอะไรลูก
อารมณ์หลงในเรื่องของปัญญาครับ มันจะเกิดทุกข์มหันต์เราไม่สามารถคำนวณว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นได้
หลงปัญญาหลงในเรื่องปัญญานี่หลงแบบไหนอะลูก
หลงแบบน้ำเต็มแก้วครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วไม่รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
แล้วยัง
อะไร
แล้วไงแล้วไงต่อ
แล้วยังไงต่อลูก
แล้วเราก็ไม่สาม เราก็ไม่สามารถคำนวณว่าข้างหน้า มันจะมาหาเราหรือมาหาเส้นทางอื่น
อ๋อและผลของการที่มีอารมณ์หลง หลงในเรื่องนี้มันจะเกิดส่งผลต่ออะไรบ้างอะลูก
มันจะเกิดส่งผลต่อ ทางทำก็คิดว่าตัวเองพอแล้วตัวเองเก่งแล้ว
อ๋อตัวเองทำสมาธิได้ดีแล้ว
ครับแต่ได้จริงไม่ ที่จริงเขาคิดไปเอง
อ๋อ
แล้วก็
เพราะว่ายังมีอีกข้างหน้ายังมีอีกไกลเหรอ
ครับแล้วเรื่องทางโลกนะครับแล้วแล้วเขาจะคิดว่าทำสำเร็จแล้วทำดีแล้ว แล้วก็จะไม่ฟังทำคิดเห็นคนอื่นครับ
อ๋อหมายถึงกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างงี้ก็คือจะแบบไม่ฟังความคิดเห็นใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเราจะแก้ไขได้ยังไงบ้างอะลูกเมื่ออารมณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วอะ
แบบนี้นั้นแค่แต่ด้วยการถอยไปตั้งสติครับ
อ๋อ
ถอยไปตั้งสติเหรอ
ถอยจิตตัวเองกลับมาตั้งสติอะลูก
ครับ ครับมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวมันมีหลายทางไม่มีที่สิ้นสุด
อ๋อความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วหมายความว่าถ้ายึดติดในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ก้าวไปข้างหน้าไม่มีการพัฒนาใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
ก็เหมือนเราฝึกวิชาถ้าเราพอแค่นี้มันก็จะไม่มีวิชาใหม่มา
อ๋อ
อ๋อ
เพราะงั้นความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดให้เราให้เราพัฒนาตัวเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับลูกขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ